วีจิสึ
ติ๊กบิ๊กบราเธอร์โพสต์ความทรมานคิดถึงลูกสาวเผยข่าวดีกำลังมาถึง จากที่ทราบกันดีอยู่แล้วว่าหนุ่มศรรามกับอดีตภรรยาติ๊กบิ๊กบราเธอร์ได้เซ็นใบหย่ากันไปแล้วเมื่อวันที่ ยี่สิบ มกราคม สองห้าหกสาม ที่ผ่านมา ซึ่งมีข้อตกลงกันว่าลูกสาวน้องวีจิอยู่ในความดูแลของฝ่ายชายก็คือหนุ่มศรรามแต่เพียงผู้เดียว ในขณะที่ทางด้านติ๊กก็ได้เจอลูกบ้าง และเธอก็เดินหน้าคว้าโอกาสที่ผู้ใหญ่หยิบยื่นมาให้ทำงานนำเงินมาใช้หนี้จนกระทั่งเธอสามารถปลดหนี้นอกระบบออกได้หมดแล้ว พร้อมเดินหน้าลุยงานเก็บเงินต่อ ล่าสุดนะครับ ติ๊กบิ๊กบราเธอร์ได้โพสต์ถึงลูกสาวอีกครั้งโดยลงคลิปเก่าๆที่เคยเจอลูกพร้อมระบุข้อความสุดซึ้งว่า วันนี้สองเดือนแล้วนะที่ไม่ได้เจอลูก แม่รู้จักคำว่าทรมานเหลือเกินก็วันนี้ แต่ไม่เป็นไรแม่จ๋ามีวิธีเยียวยาตัวเองลูกรัก วันที่ห้าเดือนหน้าก็จะได้เจอลูกแล้ว แม่ไหวแม่อดทนได้ แม่ชอบดูคลิปเก่าๆเพราะดีต่อหัวใจแม่ อยู่เป็นขวัญและกำลังใจให้ป้าป้าเขานะลูก คนรอบตัวสำคัญที่สุดชีวิตจะดีหรือไม่ดี เพราะคนรอบตัวคนรอบตัวดีหรือร้ายกับเราพิจารณาได้ และเราเลือกคบและเลือกถอยออกห่างจากคนไม่ดีได้ และทิ้งท้ายนะครับ ติ๊กบิ๊กบราเธอร์ยังเขียนแคปชั่นว่าทุกคนพร้อมยืนเคียงข้างด้วยความรักและความเมตตา เพราะทุกคนรักวีจิเป็นหลักสำคัญชีวิตนี้ยกให้พระเจ้านำทางแก้ไข ถ้าแม่เป็นคนคิดไม่ดีแม่จะแพ้ภัยตัวเอง แต่ถ้าแม่เป็นคนคิดดีแม่จะชนะภัยทุกอย่างที่เกิดขึ้น ปีหน้าเป็นเวลาของเราแล้วนะลูก แม่จ๋าทำทุกอย่างเพื่อวีจินะ อันนี้ก็คือคำทิ้งท้ายของติ๊กบิ๊กบราเธอร์นะ ก็ยินดีกับเธอด้วยนะ วันที่ห้าปีหน้าก็คือมกราเธอจะได้เจอน้องวีจิอีกครั้งนะ เชื่อว่าเธอน่าจะมีคลิปอัปเดตเรื่องราวต่างๆ แล้วก็ความคิดถึงของลูกเธอนั่นเองนะ ก็มีความคิดเห็นอย่างไรก็อย่าลืมมาคอมเมนต์ที่ใต้คลิป ก่อนจบคลิปอย่าลืมกดติดตาม